สวัสดีครับ สวัสดี FC ติ่งแมคโครทุกๆท่านครับ ทุกๆพื้นที่นะครับ มา ดูความคืบหน้าครับ เสร็จไปแล้ว1บ่อนะครับสำหรับบ่อนี้สี่เหลี่ยมคางหมู บ่อเลี้ยงปลาครับ อันนี้จะมีขอบไว้เดินลากอวนนะครับ บ่อก็จะทำเป็นมนๆนะครับ โค้งๆไม่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้จะเป็นแคบนิดนึงเพราะพื้นที่เป็นตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูครับ นะครับ นี้มีคันไว้เดินนะครับ พื้นที่จำกัดนิดนึงขนดินออกครับ มาให้ดูความคืบหน้านะครับ อันนี้มีขอบ ไว้เดินแก้ใหม่นะครับ ตอนแรกไม่มี คลิปที่ลง เสร็จไปแล้ว1บ่อนะครับ สำเร็จไปแล้ว1บ่อครับ อันนี้กำลังบ่อที่2นะครับ นี่ก็จะโค้งๆเหมือนกันนะครับ ขอบบ่อโค้งๆนะครับ ลึกประมาณ 1.50 เมตรคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะทำหลุม ไว้สำหรับดูดน้ำสักหลุมหนึ่งนะครับ หลุมเล็กๆนะครับ นี่ขอบครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีทำให้มันโค้งนะครับ ไม่เอาเหลี่ยมนะครับ ให้ตรงนี้เป็นคันแบบโค้งๆนะครับ นี่นะครับ หลัก เหล็กนี่นะครับ ไป ริมแท็กนอกนะครับ นี่ครับขอบบ่อริมแท็กนอกนะครับ ขอบบ่อจะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ไปตามแนวแท็ก ริมนอกนี้เลยนะครับ ที่ผมชี้นี่เลย <laughs> ไปตามนี้เลยครับ ด้านนู้นเราก็ slope ไว้แล้วนะครับ ตอนเอาดินขึ้นคันนะครับ แต่ถ้าเป็น บ่อที่ไม่ต้องย้ายดินออก คือหมายความว่า เราสามารถทำคันใหญ่ด้านนู้นได้นะครับ มีที่กองดินเราก็แบ่งครึ่งเลยนะครับ ตอนเรา slope ด้านนี้นะครับ แบ่งครึ่งนะครับ ตักดินไปทางนู้นครึ่งบ่อนะครับ แล้วก็เผื่อดินมาด้านหลังด้วย สมมติเรายืนอยู่ตรงนู้นนะครับ เอื้อมมาครึ่งบ่อครับ ขึ้นมุม ดินไปกองไว้เผื่อไว้ทำมุมนะครับ แล้วก็ทำคันมา แล้วก็ถอย นำหน้ารถเรามาเพื่อจะมาเข้ามุมนี้นะครับ อันนี้ผมอธิบายหมายถึงว่าคันใหญ่นะครับ คือพื้นที่พอเขาทำคันใหญ่ได้ไม่ต้องใช้รถขนออก ก็ตักครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ดินไม่พอก็ไปตักครึ่งมาเอาระดับลึกตามที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็เอื้อมครึ่งหนึ่งมันก็จะวนมาฝั่งนี้นะครับม้วนเดียวจบครับฝั่งนี้ก็เอื้อมครึ่งหนึ่งไปทำคันใหญ่เท่ากันนะครับ ก็จะวนม้วนเดียวจบเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นขนดินออกไม่มีที่กองดินจำกัดอย่างนี้ขนดินออกก็ต้อง แต่ง slope ทำแนวด้านหนึ่งก่อนนะครับเหลือทางไว้นะครับคำนวณนะครับเหลือทางไว้ สำหรับขนดินออกนะครับนี่เรามาเก็บ slope ด้านนี้เดี๋ยวผมจะทำ slope โค้งให้ดูนะครับ เดี๋ยวหลายท่านก็เอาไปประยุกต์เป็น โค้งเว้าของโคกหนองนาได้นะครับก็ไม่ยากครับเราก็เกาแนวนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ นี่นะครับเริ่มจากเกาขอบนะครับ ด้านโน้นก่อนเราจะ ขยับรถมาด้านนี้นะครับเราต้องทำแนวไว้นะครับ อย่างที่เคยลงคลิปไว้นะครับต้องทำแนวไว้นะครับแล้วก็เการอยแท็กมาก่อนบางๆนะให้เห็นรอยฟันแล้วก็ ค่อยๆเรียงมา ปัดสวิงมาครับ ดึงเข้ามาแล้วก็สวิงช่วยนิดนึงครับเพื่อให้มันเป็นแนวโค้ง นะ ค่อยๆเกาไล่ระดับ slope ไป เหมือนทำเหมือนขั้นกระไดครับ ขั้นกระไดห่างๆก่อนนะครับสักหนึ่งซี่ฟัน แล้วก็ค่อยๆมาซอยทีอีกที นะครับตามความเคยชินนะครับ เห็นไหม มันอาจจะย้อนแสงหน่อยหนึ่งช่วงเช้า <laughs> พอทำหลายๆมุมแล้วก็ไม่ยากครับ นี่ครับเริ่มเป็นโค้งแล้วนะ อันนี้ก็ไล่ระดับความลึกไป เห็นไหม จากนั้นเราก็ค่อยๆมาเก็บอีกทีหนึ่งให้มันชัดขึ้นนะครับ ให้รอยมันชัดขึ้น รอยมันชัดเราก็ มีความมั่นใจที่จะขุดลงไปนะครับว่าจะเอารอยนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะใกล้เคียงแล้วเป็นรูปโค้งแล้วเห็นไหม บ่อปลานี่เขาจะเอา slope นอนๆหน่อยนะครับ จะได้ขึ้นลงง่ายนะครับสำหรับคนที่ลงไปลากอวนจับปลานะครับ มา จากนั้นก็ตูดบุ้งเก๋ครับจะลูดขึ้นลูดลงแล้วแต่ ถนัด จะลูดขึ้นลูดลงนะครับ ปัดขึ้นปัดลงแล้วแต่เลย นะแค่นี้ก็ได้ละ แต่เดี๋ยวเราถอยหลังไปอีกทีหนึ่งเราก็จะเห็นแนวอีกนะครับแล้วก็เริ่มเกาใหม่นะครับ ผมก็จะทำประมาณนี้แหละครับ นี่บางรูปสวยไม่สวยเรียบไม่เรียบก็แล้วแต่ดินครับ บางที่ดินแข็งนะครับ บางที่ดิน เหนียวดินดำก็จะรูปสวย แล้วที่ดินแข็งก็อาศัยเกาๆเอา <laughs> เห็นไหม เมื่อถอยมานะครับ เมื่อถอยหลังมาแล้วก็ เกา slope ต่อครับต่อ slope จากโค้งนะครับ นี่ครับหลักนี่ครับหลักอยู่นอกเห็นหลักไหมครับหลักเหล็ก นะหลักเหล็กนะ ดินแท็กเห็นแล้วนะ <laughs> น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับไอ้ ยืนรถยังไงนะครับ จากบ่อสูตรผมยืนรถยังไงนะครับ สูตรที่ผมทำนะครับ ได้มาจากอาจารย์ยุทธนะครับยุทธนานะครับ หรือที่ผมเคยลงคลิปเรียกแกว่าสิงห์เหนือนะครับ <laughs> อ้าวหลักล้มไปแล้วนะครับแล้วในนี้เราเกามีรอยแล้วเราก็ นะครับ ค่อยๆเกาไปนะครับเป็นขั้นบันไดไป ดินก็ต่อคัน คงรู้แหละนะรู้ไหม <laughs> ผมไม่ได้เน้นคันให้นะครับ แต่ว่าถ้าขอบบ่อตรงคันมันก็ตรงอะครับ คันมันก็ใกล้เคียงครับอาจจะโค้งเว้านิดหน่อย เห็นไหมแนวขอบมุมโค้งโค้งมนมนนะครับ อันนี้แนวคันนะครับ ต่อคันไปแต่ถ้าเป็น บ่อแบบม้วนเดียวจบไม่ได้ขนดินออกนะครับ ไม่ได้ขนดินออกก็คุณต้องเหวี่ยงคัน เหวี่ยงดินไปข้างหน้านะครับนำหน้าไปนะครับ หมายความว่าเหวี่ยงดินไปนะครับโน่นนะครับไปจนถึงมุมนะครับช่วงมุมบ่อตรงนู้นนะครับเสาไฟ มุมบ่อดินจะขาดนะครับคุณต้องเหวี่ยงไปหรือคุณจะออกจากแนวขอบบ่อไปก่อนแล้วก็ไปทอยดินช่วงกลางบ่อ นะครับ มากองไว้ก่อนที่มุมนะครับ แต่อย่าขวางทางเรานะครับ ลองทำดูครับ เพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ติ่งแมคโครยินดีให้คำปรึกษาครับ ครับต้องลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามติ่งแมคโครด้วยนะครับ สวัสดีครับ